สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า
สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนกุหลาบทั้งหลาย นี่คือรายการเฮฮาบรรดาเราซึ่งผมจะได้เก็บรวบรวมอัตชีวประวัติโอ้ มันจะอาจอาจจะดูยิ่งใหญ่ไปแต่ว่าอยากจะรวบรวมชีวิตของเด็กสวนกุหลาบ ที่หลายๆคนไม่ทราบว่า ข้อหนึ่ง กว่าจะมาเป็นเด็กสวนเนี่ยยากมาก ข้อสอง เป็นเด็กสวนแล้วยากกว่า ข้อสาม พอจบเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบแล้วโคตรยากที่สุดนะครับวันนี้ผมก็ได้เจอน้องคนหนึ่งน้องปั๊บ เป็นน้องที่ออกจากมมสี่ เพราะว่าความประพฤติน้องเขาบอกว่าเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานเดี๋ยวไปฟังชีวิตน้องก่อนดีว่าเป็นอย่างไรแต่ที่สำคัญคือ เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนครับ ไปอยู่เมืองนอกมานานมาก กลับมาเพื่อนก็ยังรับว่าเฮ้ยมึงยังอยู่ร้อยสิบสี่อยู่เหมือนเดิมและที่สำคัญอีกอย่างที่ผมประทับใจน้องก็คือว่าผมถามน้องเขาว่าเฮ้ยสวนกุหลาบให้อะไรน้องสวนกลับมาว่า อย่าถามว่าให้อะไรพี่ ต้องถามกลับว่าเราให้อะไรกับสวนกุหลาบบ้างโอ้โหโดน โดนเต็มๆเป็นคำตอบเป็นการสัมภาษณ์ที่ ฟังแล้วผมว่าน้องๆหลายคนที่ กำลังเรียนอยู่อาจจะได้ข้อคิด ไปพบกับน้องปั๊บร้อยสิบสี่ครับ
เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาชัยไม่หวั่นหวาดเพื่อพวกเรา
แตนอ่าสวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเทิดสิทธิ์นินวัชรมณีนะครับ
อืม
อ่า osk รุ่นร้อยสิบสี่ครับ ก็
ชื่อรุ่น
อ่าฟ้าคำรามครับ
เลขประจำตัว
โอ้จำไม่ได้จริงๆครับ นานมากแล้วครับ เพราะว่าทุกวันนี้ชื่อตัวเองก็บางทีจำไม่ค่อยได้ครับ
เอ้ยตระกูลนี้คุ้นๆนะ
ก็
เออ
ก็ก็มีเรียนกันหลายรุ่นนะครับก็ก็ก็ถ้าไล่มาตั้งแต่รุ่นร้อยสี่แล้วก็น่าจะร้อยเจ็ด
เออ เออ
ร้อยพี่ชายแท้ๆร้อยสิบสอง
อืม
ลูกพี่ลูกน้องร้อยสิบสามแล้วก็ผมร้อยสิบสี่ก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าคงจะไม่มีลูกอะครับ ครับเมียก็ไม่รู้จะหาได้ไหมครับไม่มีดีกว่าครับครับ
เหลือเรา เราจบสวนกุหลาบ ไหมเออไหมจบไหม่
ไม ไม่ได้จบครับ ก็ถึงมห้าก็ ถูกเตะส่งไปเรียนที่อเมริกาครับ
แสดงว่าเรียนดีมาก
ก็นิดนึงครับ ก็เลขหนึ่งหาไม่เจอครับ มีมีศูนย์จุดแล้วก็ตามไปด้วยปับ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 ครับ
เลย
ประมาณนั้นครับ
เพราะเรากิจกรรมหรือว่าอะไร
กิจกรรมครับ ก็ถึงปีนกำแพงครับ
ไม่ใช่ไม่ทำกิจกรรมเช่นเชียร์หรือว่านักกีฬา
ไม่ครับ ไม่ครับไม่ปีนกำแพงครับแม่
โดดเรียนอย่างเดียว
แม่ส่งถึงโรงเรียนแล้วก็ปีนกำแพงออกครับกิจกรรม
เฮ้ยทำไมอะทำไมทำไมไม่ชอบเรียนหรือว่าอะไร
ไม่ใช่แนวฮะไม่ใช่แนว ไม่ไม่ค่อยแนวครับไม่ค่อย
ถ้าแล้วมามาสวนกุหลาบได้ไงเพราะว่าที่บ้านส่งมาเลยไหม
ก็ด้วยครับพอดีว่า พี่สาวก็เรียนสตรีวิทย์พี่ชายก็สวนกุหลาบสอบเข้าเองกันหมดครับก็เลย
อืม
พ่อก็เลยอ่ะอันไหนๆก็สุดท้ายแล้วก็เอาเข้าไปหน่อยละกันนะฮะ
อ่าพอมาอยู่สวนกุหลาบปุ๊บทำไมถึงว่าไม่ใช่แนว เขาไม่ใช่แนวด้านการเรียนใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเพื่อนนะ
อืมไม่เกี่ยวกับเพื่อนครับเพื่อนดีทุกอย่างครับสังคมทุกอย่างดีหมดครับตัวเราเองที่ไม่ดีพอ
ถ้าย้อนไปเสียใจไหม
ไม่เสียครับ ไม่ไม่เคยเสียใจกับกับกับสิ่งที่พ่อแม่ให้มาแล้วก็สิ่งที่เราได้เจอเพื่อนเพราะว่ามันก็เป็น
อืม
มันเป็นเป็นเหมือนสังคมหนึ่งที่ อ่ามันมัน ผูกมัดเข้าร่วมกันนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งอะไรเหมือนเพื่อนเขาแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครดูถูกเรา
อืม
ฮะนี่คือสิ่งที่ดีครับแล้วก็การที่ได้เข้ามาเจอสังคมอาจารย์หลายๆอย่าง พี่น้องรักกันดีเวลาเราเดินไปข้างนอกเนี่ยฮะเห็นเสื้อ osk เสื้อกีฬาเสื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเออเราเดินเข้าไปทักคุยกันนี่คือสิ่งที่
อืม
เป็นมิตรภาพที่ดีอย่างหนึ่ง
เราเราออกจากม สี่ ออกเลยเหรอ
ออกเลยครับ
ลาเพื่อนไหม
อ๋อลาครับครับเพื่อนก็ไปส่งถึงสนามบินแล้วก็บอกเออโชคดีนะมึง
ไปกี่ปี
ก็ไปเรียนปริญญาตรีเอ่อปริญญาอ่าไปเรียน high school ก่อนแล้วก็ไปปริญญาตรีครับแล้วก็อยู่ที่นู่นไปเลยแล้วก็ยาวมาถึง กลับมาสักปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่สิบปีที่แล้วพอดีปีน้ำท่วม
เฮ้ยเรียนที่เมืองนอกแม่งยากกว่าเมืองไทยด้วย เฮ้ย
คนละแนวว่าคนละแนวคนละแนวคนละแนว
เออเป็นไงเป็นไงเป็นอะไรไปต่ออะไรไปต่ออะไร
อ่าเรียนด้าน marketing ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วยากไหมคือจริงๆตำราที่นู่นไม่ได้ซับซ้อนเหมือนที่นี่
อืม
แล้วตอนเรียน high school ก็ก็ต้องพยายามนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่ภาษาเรา
อืม
ตอนแรกไปก็คือ yes and no ตอนนี้กลับมาก็ no and yes ประมาณนี้ครับ
แล้วระหว่างไปเรียนที่นู่นเนี่ยติดต่อเพื่อนสวนกุหลาบไหม
ติดต่อครับก็ก็ก็มีมีมีบินไปหาบ้างมีบางคนก็
เพื่อนพี่ไม่หาเลยเหรอ
บินไปหาครับบินมันมันเรียนมหาลัยมันปิดเทอมสองเดือนมันไปอยู่กับผมสองเดือน
เฮ้ย อืม
พามันไปตะลอนนู่นนี่ สนุกดีครับ
แล้วชีวิตที่ที่เมืองนอกอยู่อยู่อยู่ที่ไหน
เอ่อถ้าตอน high school เรียนที่ชิคาแถวชิคาโกครับอิลลินอยส์แล้วก็มหาลัยไปเรียนที่วิสคอนซิน
อ่า พอเจอแบบนักท่องเที่ยวหรือใครก็ตามที่มี osk ชมพูฟ้าเนี่ย
มีครับก็มีมีรุ่นเดียวกันที่ไปเจอโดยบังเอิญที่ที่ชิคาโกเขาก็ไปเรียนตั้งแต่ตอนมัธยมเหมือนกันน่าจะโดนเตะส่งไปเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าคนละปีเท่านั้นเองครับ
อืม
ฮะแล้วก็ไปเจอกันโดยบังเอิญ ที่ร้านอาหารไปร้องคาราโอเกะอ้าวเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่เขาอยู่ที่นู่นเลย ไม่ไม่ได้กลับส่วนก็รุ่นพี่รุ่นน้องที่เรียนที่มหาลัยก็มีมีบ้างครับ
อืม
ก็มีพวกรุ่นพี่ที่ไปเรียนต่อโทเรียนต่อปริญญาเอกเยอะอยู่เยอะ
เอาละพอกลับมาปุ๊บความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสวนกุหลาบยังอยู่ไหม
คือบางคน เห็นหน้ากันอะนึกออกแต่ให้นึกชื่อนึกไม่ออก
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนยังยอมรับว่าเป็นเป็นสวนกุหลาบไหม
ยอมรับครับยอมรับเพราะว่าถึงแม้เราจะจะออกไปทางสัตว์เลื้อยคลานนิดนึงแต่ก็โอเคครับได้อยู่ได้อยู่
ก็ยังยังเป็นนับอยู่ร้อยสิบสี่
ยังนับอยู่ครับ
ยังเหนียวแน่นอยู่
เหนียวแน่นอยู่ครับไปไปงานเลี้ยงรุ่นก็เพื่อนยังทักจะอยู่จำจำชื่อเราได้ครับ
เพื่อนยังเรียกเราชื่อเราเหมือนเดิมเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนเดิม
อ่าก็เรียกชื่อชื่อพ่อชื่อแม่เหมือนเดิมครับไม่ได้เรียกชื่อเราเพราะว่าถ้าถามเราชื่ออะไรเนี่ยเพื่อนก็บอกไม่ไม่ตอบไม่ได้เหมือนกันครับประมาณนั้น
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว
ครับ
สวนกุหลาบให้อะไรเรา
ผมว่าสวนกุหลาบให้อะไรเราคือ ต้องถามว่าเราให้อะไรสวนกุหลาบ
เออ
มากกว่า
เออ
ครับเป็นคือเขาให้เรามาเยอะแล้วบางทีมันให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าเราจะให้อะไรโรงเรียนเราจะให้ความภาคภูมิใจโรงเรียนไหมคือถ้าเราใส่เสื้อสวนกุหลาบเดินออกไปข้างนอก อย่างหนึ่งที่เราไม่ควรทำคือทำผิด กฎหมาย
อืม
หรือทำอะไรที่ที่คนมองแล้วว่าเฮ้ยโหแม่ง เด็กโรงเรียนนี้ทำไมมันอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยอย่างรถลาเหมือนกันเวลาติดคำว่า osk ข้างหลังอ่ะมันเหมือนเราห้อยอะไรไว้ แบกชื่อเสียงของโรงเรียนไว้อยู่
อืม
ขับรถแย่ๆเขาก็ด่าเขาไม่ได้ด่าหรอกไอ้ซีวิคคันนี้แม่งเหี้ยเอ้า
เออ
osk คันนี้แม่งเหี้ยอะไรเงี้ยอ่าผมก็เจอบ่อยอยู่ครับ
เออ เราก็พยายามทำทุกทำดีทุกอย่างถึงแม้เราจะ
ใช่ถึงแม้ว่าเหมือนที่เราจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานกันแล้วแต่แต่ว่าเราไม่เคยผมไม่สูบไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับ
สมัยเรียนจะ เออ
เขาแต่นาลีฮะ
เออ
ประมาณนั้นฮะ
ความความสัตว์เลื้อยคลานสมัยเรียนเนี่ยที่สุดๆอยู่เลยมั้งโดนครูตีเตยไหม
อ๋อโดนประจำครับแต่แค่ว่าเป็นคนไม่ชอบเรียนมากกว่าแต่ไม่ได้แบบไปเกเรชกต่อยอะไรกับใคร
แต่เราก็ไม่ได้หัวเราหัวดีแต่เราแค่เราไม่ชอบใช่ไหม
คือถ้าตอนเรียนสวนน่ะวิชาที่เก่งสุด ก็อาจจะเป็นวิชาเดียวคือเลข
อืม
เลขแค่นั้นนะครับชอบวิชาเดียวคือวิชาเดียวเลยก็ได้สี่วิชานั้นแต่ว่า
เฮ้ยแสดงว่าเรียนเก่งนี่ถ้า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 ตั้งใจไหมถ้าตั้งใจ
วิชาอื่นนี่ ไม่เก่งไม่เก่งเก่งไม่เป็นคนที่ชอบชอบถ้าชอบเรียนวิชาไหนชอบจะเรียนแต่ถ้าไม่ชอบ
อืม ก็ไม่เอาเลย
ก็จะไม่เอาไม่เอาเหมือนกัน
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมหุ่นแบบ ไหนดูกล้ามดิ
ไม่เยอะครับ
เพาะกายป่ะ
ไม่ครับเล่นไตรกีฬาครับ
นั่นทำอะไร
ไตรกีฬาครับ
อะไรบ้าง ทุกอย่างเลยเหรอ
อ่า ก็ ว่ายน้ำปั่นแล้วก็วิ่ง
นี่มันเล่นมาเล่นตอนหลังใช่ไหม
เพิ่งเพิ่งมาเล่นเนี่ยสักสามสี่ปีก็เจอเพื่อนเนี่ยที่สวนเนี่ยชวนไปเล่นกันก็เลยเล่นไตรกีฬามา
แต่สมัยเรียนไม่ได้เป็นนักนักกีฬาเลย
ไม่ได้เป็นนักกีฬาเลยครับไม่สนไม่เลยครับไม่เลย
ไม่สนใจโรงเรียนเลยว่าเถอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่างเดียวเพื่อนกับโดดเรียน
เพื่อนกันเพื่อนก็เพื่อนนิดเดียวครับโดดเรียนเป็นส่วนใหญ่ ประมาณนั้น
ถ้าถ้าเจอรุ่นน้องที่ทำตัวเหมือนเราตอนนี้เด็กสวนกุหลาบนะจะบอกมันว่าไง
ครับ คือ
ไม่ได้เดี๋ยวสมมติไอเนี่ยเป็นรุ่นน้องนั่งนั่งโดดเรียนบ่อยเลยจะบอกมันว่าไง
บอกว่า ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนพี่ก็กลับไปเรียนซะ จริงเพราะว่า การที่เรา เราผ่านอะไรมาหลายอย่างเราอาจจะเราอาจจะพูดไม่หมดว่าเราผ่านอะไรมา
อืม
ซึ่งมันไม่มันไม่มีใครตอบได้ว่าเราผ่านอะไรมายังไงแต่เราตัวเรารู้ดีว่าเราแย่ในระดับไหนมาทั้งนั้น สิ่งที่ อยากแนะนำคืออย่าทำให้พ่อแม่เสียใจเพราะนี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุด เราทำมา ทำแย่มาเยอะละ ประมาณนั้นครับ ก็เลยบอกว่า ถึงคุณไม่อยากเรียนแต่การเรียนการเข้าเรียนมันเป็นการฝึกวินัยในตัวคุณถ้าคุณมีวินัยตั้งแต่วันนี้คุณก็จะมีวินัยในวันหน้าไม่ใช่คุณไม่มีวินัยวันนี้แล้วคุณจะไปมีวินัยในวันหน้ามันก็ยาก
อืม
ถ้างั้นฝึกตั้งแต่วันนี้ครับเป็นเด็กอ่ะมันต้อง ต้องต้องพยายามครับไม่มีใครชอบให้ใครบังคับ งั้นเราต้องบังคับตัวเราเอง
นี่เหมือนย้อนไปบอกตัวในในอดีตเลย
มันย้อนไปไม่ได้ครับก็แค่ปลอบใจตัวเองว่าทุกวันนี้ก็ก็ต้องบังคับตัวเราเองละ
ให้ดีที่สุดเพราะเรามีสกปักที่หน้าใช่ไหม
ถึง ใช่ ถูกต้องครับ
ถึงแม้ว่าใครจะไม่เห็นก็ตาม
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหอ้าวขอชื่ออีกทีไหม
ผมชื่อเทิดสิทธิ์นะครับนินวัชรมณีร้อยสิบสี่ครับ
เพื่อเรียกว่า
ไอเหมียว
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากเฮ้ยดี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 
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่ครับสัมภาษณ์กันที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงของพี่ต่อนี่ลูกมันลูกมัน